รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรค ทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรคไซยาไนด์ ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ ออกกำลังกายง่ายๆด้วยยางยืดสร้างกล้ามเนื้อ คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากห้ามพลาดนะคะ ช่วงคุยกับหมอ ภาวะเปราะบาง สาเหตุเกิดจากอะไร ปล่อยทิ้งไว้มีความเสี่ยงด้านไหนบ้าง ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม ดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
สนับสนุนโดยเซฟ กลั่นกรองความสุขทุกที่ทุกเวลา เครื่องกรองน้ำคู่คนไทยกว่า 45 ปี
สวัสดีครับ รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่องไซยาไนด์ ไซยาไนด์นี่เป็นสารพิษที่เราใช้ในการเบื่อหนู หรือว่าเป็นสารที่ใช้ ทำลายสิ่งมีชีวิตที่เป็น ทำอันตรายหรือทำอันตรายต่อเกษตรกรรมเป็นต้นนะครับ สารนี้ ถ้ากินเข้าไปแล้ว หรือสูดดมเข้าไปแล้วก็จะมีอาการอาเจียน หายใจขัด แล้วบางที มีอาการชัก หรือก็มีอาการที่ เจาะเลือดมาตรวจแล้วเหมือนกับคนที่ติดเชื้ออย่างรุนแรง เพราะว่ามีเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้น มีอาการที่หลอดเลือดหัวใจเต้นผิดปกติ หรือว่าถ้ากินเข้าไปเยอะๆ มันจะหายใจออกมามีกลิ่นไซยาไนด์นิดๆสำหรับผู้ที่ได้รับสารพิษเข้าไปก็จะถึงแก่ชีวิตได้ถ้าเข้าไปเยอะๆ ก็จะเริ่มมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง อาเจียนท้องร่วงหัวใจหยุดเต้นกล้ามเนื้อหยุดทำงานกล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อทั่วทั้งร่างกายมันเป็นอัมพาตกล้ามเนื้อกระบังลมเป็นอัมพาตคนที่ตายจาก ไซยาไนด์เนี่ยก็จะมีผิวออกเป็นชมพูเรื่อยๆแต่ว่าถ้าคนไทยก็จะมองไม่ชัดเพราะว่าเรา ผิวดำ แล้วก็ที่สำคัญคือปากจะเขียวช้ำริมฝีปากลิ้นนี่เขียวช้ำเลยครับ เพราะเส้นเลือดมันถูกทำลายไป ถ้ากินเข้าไปเยอะๆคนตายก็จะที่ผิวก็จะมีกลิ่นเหมือนกับถั่วคั่ว พวกของคั่วไหม้ทั้งหลายเนี่ยนะไหม้นิดๆอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดจาก ความเป็นพิษของไซยาไนด์สารไซยาไนด์ในธรรมชาติ ในเมืองไทยเรา จะพบปนเปื้อนอยู่ในพืชผักเล็กน้อยไม่เป็นอันตรายแต่ว่าที่มีมาก ก็คือใน มันสำปะหลัง อย่างไรก็ตามในเมืองไทยเราก็มีการปลูกมันสำปะหลังที่ใช้กินด้วยคนกินเราเรียกพันธุ์หวานคือมันสำปะหลังมี2ชนิดนะฮะ ชนิดหวานกับชนิดขม ชนิดขมนี่ไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าแป้งสูงเอาไปผสมอาหารสัตว์ทีนี้ในชนิดหวานนี่ที่คนไทยกินเนี่ย ก็คือมันจะมีไซยาไนด์อยู่ มันก็จะอยู่ในรากโดยเฉพาะเปลือกของรากมันและที่ใบแต่โชคดีที่ทั้งเปลือกและใบที่มีไซยาไนด์เนี่ยถ้าต้มถูกความร้อนมันจะ เปลี่ยนสภาพเป็นไม่มีพิษเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอามันสำปะหลังมากินเนี่ย ห้ามกินสดๆไม่ว่าชนิดขมหรือชนิดหวานเอามันสำปะหลังมากินแล้วสุกๆดิบๆแล้วไม่ได้ต้มสุกเนี่ยนะ แต่กินไม่มากมันก็ปนเปื้อนเข้าไปทีละเล็กทีละน้อยพวกนี้จะมีอาการเรียกว่า ได้รับสารไซยาไนด์แบบเรื้อรัง ก็จะมีอาการชา ตาผ้ามัว หูก็ไม่ได้ยินการทรงตัวเสียไปและที่สำคัญคือแขนขาลีบ จะเป็นอัมพาตสำหรับแป้งมันสำปะหลังที่ขายในประเทศไทยเรานี่ผ่านกรรมวิธีมาพอสมควรแต่ก็ควรจะเอาแป้งมันสำปะหลังนี่มาทำให้มันสุกนะครับอย่ากินแบบสุกๆดิบๆมันก็จะมีไซยาไนด์ปนมาอย่างแน่นอนครับไซยาไนด์เป็นสารพิษนะครับเราต้องระวังทั้งไม่ กินมันและไม่ถูกคนหลอกเอามาให้เรากินนะครับจะได้ปลอดภัยจากโรคนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์ สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย บีบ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  QP มาโย บีบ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  QP มาโย QP มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
ปวดเมื่อยคอ
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยขา
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยไหล่
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยหลัง
ยันฮีโคเพน ยันฮีโคเพน ครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี ช่วงสุขภาพดีสร้างได้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยค่ะวันนี้คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับการออกกำลังกายที่ง่ายแล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาฝากคุณผู้ชมนะคะสามารถออกกำลังกายได้ทุกเพศทุกวัยนั่นก็คือเรื่องของการใช้ยางยืดออกกำลังกายหรือว่ายางยืดพิชิตโรคนั่นเองเดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
พูดถูกใช่ไหมคะว่าไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะเลย
โอ้ตอนเด็กๆนี่นะผมเอายางเนี่ยมาร้อยเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เล่นกระโดดยางกัน
ใช่ค่ะ
เล่นไหมเคยเล่นไหม
ที่บ้านมี่ก็เล่นเหมือนกัน
โอ้เล่นโดดยางขึ้นยางลงนะ
ค่ะ
วิธีร้อยง่ายมากเลยรู้ไหมร้อยอะไรไม่ต้องใช้นี่เลยใช้นิ้วเท้าสองนิ้วอะ
คะ
แล้วก็คล้องไปก่อนแล้วก็ดึงออกแล้วคล้องไปดึงไปเรื่อยมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
โอ้เด็กๆทำได้แต่ต่อมานี่เราก็ยังทำได้แล้วง่ายขึ้นก็คือเอาไอ้นี่ทำอ่ะเหมือนนี่เป็นนิ้วโป้งสองข้างเราเชือกวาง
ค่ะ อืมมัน
ทีละ 5เส้น5เส้นเนี่ยทำแล้วก็ร้อยมันไปเรื่อยๆร้อยมันไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ร้อยไปอีก5อัน5อันเนี่ยแล้วมันก็
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นสายอย่างนี้นะครับเนี่ย
อืม
เหมือนกับที่เราเห็นอยู่เนี่ย
เห็นแบบนี้แล้วอยากรู้ประโยชน์ค่ะคุณหมอไอ้ตัวยางยืดเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้าง
อ๋อครับ คือเป็นการยืดข้อ ทั่วร่างกายเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้การยางยืดอย่างนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย
อืม
มีการป้องกันข้อต่อมันอักเสบ คือมันจะทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรง
อืม ค่ะ
ข้อเข่ากล้ามเนื้อบนล่างแข็งแรงจะไม่ปวดเข่า
เป็นการยืดเหยียดอย่างหนึ่ง
ถ้าเราดึงแบบนี้ข้อต่อตรง หัวไหล่เราดีขึ้นเราก็จะไม่ปวดไหล่
ค่ะ อืม
ถ้าเราดึงข้างหลังนี่ข้อต่อสะบักแข็งแรงมันก็ไม่ปวด คอบ่าไหล่
ค่ะคุณหมอ
คือ กระดูกเราสองท่อนเนี่ย มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้าไม่มีกล้ามเนื้อดึงข้ามไปเกาะอีกข้างหนึ่ง
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กล้ามเนื้อสองฝั่งมันไม่แข็งแรงมันก็จะเบาแล้วก็จะถูกมาชนกันมันก็ปวดอย่างสมมติว่าคนเรามีอายุมากๆนะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อบางส่วนมันจะ หายไปเพราะมันชิ้นเล็กกว่า
อืม
ถ้าเราไม่เกิดทำสมดุลจะเกิดอาการนี้พอมีอายุมากขึ้นนะไหล่มันจะห่อลง
ค่ะ
หลังจะก้มลงเรื่อยๆเพราะกล้ามเนื้อข้างหน้ามันมีพุงเยอะกล้ามเนื้อหลังมีกล้ามเนื้อน้อยมันก็จะถูกข้างหน้าดึงลงมาเรื่อยๆแต่ถ้าเราทำให้เกิดความสมดุลคือด้านหลังกล้ามเนื้อด้านหลังได้ออกกำลังกายเพียงพอ
ค่ะ
เราก็จะยืนตรงได้เสมอเราก็จะไม่ยืนห่ออย่างนี้ความสูงเราก็จะไม่ลดลงร่างกายจะสมดุลสมส่วน
อืม ค่ะ
สวยงามสมส่วน
คุณหมอคะอยากรู้แล้วว่าทำยังไงบ้าง
ก่อนอื่นนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวก็ ยืดนับ1ถึง20แล้วก็เข้ามา
ค่ะ
ทำได้ถึง5ถึง10เซต
อืม
แต่ถ้าคนอายุอย่างมากผมเนี่ย ยืดออกไป
เอาที่ไหว
เรานับ1ถึง
ค่ะ
10แล้วทำแค่2ถึง3ครั้งแต่ละท่าพอแล้ว
อืม
เรามาลองกันเลยแล้วกันใช้อันนี้เลยนะครับ
ได้ค่ะ เริ่มอันนี้ก่อนนะคะคุณหมอ
เริ่มนะคือเทคนิคก็คือเราต้อง warm up ก่อน
วอร์มก่อนคุณหมอคะ
แกว่งแขน warm ก่อนนะ
ค่ะ
warm การ warm นี่ทำให้กล้ามเนื้อไม่บาดเจ็บ
อืม
ทำให้เลือดไหลเวียนไปตรงนั้นเพียงพอนะ
อืม
warm สัก 3-5 นาทีนะ
ค่ะ
ตอนที่เราทำนี่นะ ข้อควรระวังก็คือต้องระวังอย่าให้มันตีกลับ
จับให้แน่นก่อน
อย่าไปแน่นนะอย่าให้มัน
ค่ะ
หลุดตีกลับนี่โอ้โหตีหน้าบาดเจ็บเลยนะไม่ได้
<laughs> ค่ะ
แล้วออกแดงช้าๆค่อยๆทำ อย่าใจร้อนนะค่อยๆทำทำเท่าที่ไหวนะจะเจ็บอย่าไปต่อนะ
ต้องค้างไว้ก่อน ค่ะโอ้
แล้วหายใจธรรมดาหลังตรงอย่าหยุดหายใจ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
อันนี้เนี่ยเราต้องขอชมเชยทาง
สสส
สสส.
ค่ะ
โครงการคนไทยไร้พุงนะฮะแล้วก็ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยทำออกมา
ค่ะ
แล้วก็ทาง ธนาคาร อาคารสงเคราะห์ได้ มีความเมตตาให้พนักงานทุกคนเนี่ย ทั่วประเทศเอาท่อ PVC มาทำยางกับยางยืดทำแล้วไปแจกทั่วประเทศเลยโดยเฉพาะแจกให้กับพระคุณเจ้า
อืมค่ะ อืม
พระสงฆ์ตามวัดต่างๆ
สามารถใช้กับผู้ที่กายภาพบำบัดอะไรต่างๆได้นะคุณหมอ
ได้หมด แต่ว่าหลักการคือต้องรู้ว่า มันมีท่าอะไรบ้างอย่างเงี้ย มันก็จะมีท่าคอบ่าไหล่
ค่ะ
ท่าสะโพกนะฮะ ท่าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของท่าข้างลำตัว คือทั้งตัวพูดง่ายๆว่า ทำได้ทั้งตัวทั้งหมด12ท่านะฮะ
ใช่ค่ะ
ท่าหน้าท้องอะไรต่างๆด้วย ท่านสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของสสส.นะครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการใช้ยางตัวนี้ด้วยดีไหม
ดีค่ะคุณหมอ
ทักท่าง่ายๆไม่กี่ท่านะฮะ
ค่ะ
แต่นี้สำหรับผมนะก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยแก่แล้ว <laughs> ก็ทำให้มันยาวนิดนึง ผมก็จะทำพันมืออย่างนี้นะฮะเพื่อไม่ให้มันดีดกลับนะฮะ
ค่ะ ของมี่ก็จะเอาประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมเอาที่ไหว
ประมาณนี้แล้วแต่คนถนัด
ค่ะ
เราท่าแรกคือท่ายืดหน้าอก
อืม
ถ้าทำตรงนี้แล้วหน้าอกก็จะดีขึ้นลืมไปเลย
โอเค
แล้วก็เก่งไว้นะฮะตัวต้องตรงเขม่วท้องนับ1ถึง20หายใจด้วยนะครับ อันนี้ท่าที่1คือหน้าอก
ค่ะ
ท่าที่2คือบริเวณ กล้ามเนื้อลำตัวนะโดยข้างหนึ่งนี้วางผมก็จะดึงขึ้นไป
ค่ะ
ให้ไหล่มันขนานแขนข้อศอกขนานกันไหล่ขึ้นไปอย่างนี้ครับ
อ๋อ ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ
นี่ท่าที่ 2นะ
ค่ะ
นี่คือกล้ามเนื้อข้างลำตัว ทางนี้จะทำงาน คือเก่งไว้นับ1ถึง20ทำตัวตรงนะห้ามเอียงตามนะ
<chuckles> ตัวตรงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ต่อไปก็เป็นท่าที่
สลับข้างนะคะสลับข้าง
สะบัก ก็จะขึ้นตรงไปจนสุดนี่ผมก็ยืดต้องกะพอดีพอดีนะ
ค่ะอันนี้ท่าที่ 3
คือเอาไปสุดทางเลยครับ อันนี้สะบักหลังนะฮะ
เฉียง 3 แล้วค่ะ
ท่าต่อไปอันนี้ท่าต้นขาละ
ต้นขา
ต้นขาละ
ค่ะคุณหมอ
คือต้นขานะก็น่องแล้วก็ขาหลัง
อืม
มันก็จะมีอยู่3ท่านะ
ค่ะ
ต้นขาก็คือเรานั่งลงหน่อยครับต้นขานะคือเอามือ
ค่ะ
ดันออกไปครับ
นี่คุณผู้ชมทำตามคุณหมอได้เลย
อันนี้เราต้องทำให้ตึงอย่างนี้นะฮะ ตึงก่อนอย่างนี้แล้วก็
ค่ะ <chuckles>
ขึ้นมาแล้วก็ดันออกไป
อ่า ขนานไปกับพื้นนะคะคุณหมอคะ
รู้สึกตึงตรงนี้เนาะถ้าไม่ต้นขาไม่ตึงไม่ใช่นะตึงไหมครับ
ตึงค่ะคุณหมอคะ
เอาเท่าที่ได้ นับ1ถึง20แล้วก็ปล่อย ท่าต่อไปคือท่ากดน่องนะครับอันนี้น่อง
กดน่อง เหยียบไว้เลยเหรอคะคุณหมอ
เหยียบไปแล้วก็ดึงขึ้นแล้วกดลงฮะกดลง อันนี้ได้ทั้งแขนได้ทั้งแขนด้วยแล้วได้น่องด้วยนะครับ
อันนี้ดึงให้ตึงนะคะคุณหมอ
ดึงให้ตึง
ค่ะ
แล้วก็หลังขาอีกท่าหนึ่งก็คือเอามันไปอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
แล้วก็เหยียบแล้วดึง แล้วก็ก้มลงนะฮะ เหยียบแล้วก็ก้ม เหยียบอย่างนี้แล้วก็ดึงหน้าขึ้น
ดึงเข้ามาข้างหน้า
มันจะต้องไปหลังนิดนึงครับโน้มไปหลังนิดนึงครับ
โน้มไปข้างหน้าใช่ไหมคะ อ๋อ
ดันลง เหมือนเราดันฝาผนังนะครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่ดูแล้วอาจจะ ต้องฝึกมากขึ้นเนี่ย หาได้ง่ายๆใน YouTube นะว่าการออกกำลังกายด้วยยางยืดก็จะเห็นนะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ประโยชน์ของเขาเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเรื่อง กล้ามเนื้ออย่างเดียวนะ มันยังทำให้เกิดการทรงตัวที่ดี
ค่ะ
ก็จะคนสูงอายุก็จะไม่หกล้ม
อืม
กล้ามเนื้อมีไม่ปวดเข่าปวดข้อ
ปรับสมดุล
ปรับสมดุลร่างกายด้วย
ค่ะคุณหมอฟังแบบนี้แล้วมีประโยชน์มากๆสุดท้ายคุณหมออยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมคะ
ก็อยากจะให้คนไทย ไม่ปวดกระดูกไม่ปวดข้อไม่ปวดกล้ามเนื้อก็โดยการใช้ยางยืดอัศจรรย์เนี่ย
ค่ะ อืม
ที่ช่วยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงข้อต่อแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะทำท่าละ 3-10 ครั้งต่อวัน ครั้งละ 10-20 วินาทีค้างไว้
ค่ะ
แล้วตัวต้องตรง แล้วเกร็งท้องหายใจด้วย
อืม
แล้วเราทำตั้งแต่หัวจรดเท้าก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง สมส่วน แล้วก็ เราจะอ่อนกว่าวัยมากอันนี้ทุกคนต้องการนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะครับ
ค่ะแล้วที่สำคัญไม่ต้องเปลืองพื้นที่นะคุณหมอออกกำลังกายได้ทุกที่คุณผู้ชมลองนำเคล็ดลับไปปรับใช้นะคะ
ใช่ แล้วก็ถ้าท่านไม่สามารถจะ ถักเองได้ก็มีขาย
ค่ะ
60-80 บาทเยอะแยะไปหมดนะแต่ว่าถ้าจะเอาความเพลิดเพลินและความภูมิใจท่านก็ไปหาเนี่ย
อืม ค่ะ
ท่อร้อยสายไฟแล้วยางเล็กๆมาทำ
อืม ค่ะ
ถ้ามันยังไม่พอก็ต่อไปอีก
อืม
เท่าที่จะได้
ค่ะ
ก็จะเกิดความภูมิใจและทำได้ด้วยตัวเองครับ
ค่ะและที่สำคัญสามารถเป็นกิจกรรมในครอบครัวมานั่งวงล้อมทำเอาของใครของมันได้ชวนกันออกกำลังกายนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาพูดถึงภาวะเปราะบางกันค่ะร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะภาวะเปราะบางนี่มันคืออะไรคะคุณหมอ
จริงๆชื่อเนี่ยก็ดูเข้าใจยากนิดนึงเนาะเปราะบางมันก็เหมือนกับว่าไม่ได้แข็งแรงมาก
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเอาใช้ในกรณีที่
อืม
เกี่ยวกับ เวลาตรวจผู้สูงอายุอะครับ
ค่ะ
คือเวลาเราดูผู้สูงอายุคนหนึ่งอะเราจะรู้ว่าผู้สูงอายุคนนี้ยังแข็งแรงดีไหม
อืม
หรือเริ่มเจ็บป่วยแล้ว
ค่ะ
และมีความเสี่ยงต่อการที่จะต้อง ติดเตียงหรือยังเนี่ยเราจะมาประเมินด้วยการดูว่าเขาเริ่มมีภาวะเปราะบางแล้วหรือยังครับ
แล้วภาวะอะไรบ้างคะคุณหมอที่จะ ทำให้เกิดภาวะเปราะบางอย่างเช่นสัญญาณอะไรหรือว่าสาเหตุอะไรคะคุณหมอ
ครับมันก็จะมีอยู่ประมาณสัก5ข้อเช่นข้อที่1นะครับบอกว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรู้สึกอ่อนเพลียไหมถ้าตอบมาว่าโอ๊ยอ่อนเพลียทั้งตลอดวันเลยแทบจะไม่ลุกไม่ไหวแทบไม่อยากจะไปทำอะไรเลย
อืม
ถ้าตอบว่าตลอดเวลาหรือเกือบตลอดเวลาอันนี้เข้าข่ายละ1ข้อแล้ว
1ข้อ
นะครับว่าอาจจะเสี่ยงแล้วนะครับข้อที่2เช่นเดินขึ้นบันได
ค่ะ อืม
นะครับปกติเดินขึ้นบันไดเนี่ยสัก10ขั้นนะ10ขั้นนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยหรือไม่ต้องหยุดพักระหว่างขั้นได้ไหม คือเดินต่อเนื่องเลย10ขั้น
อืม ค่ะ
ถ้ายังทำได้ก็โอเคถ้าทำไม่ได้ก็เข้าเกณฑ์เสี่ยงต่อภาวะเปราะบาง
ข้อที่2
นะครับ
นะคะ
ต่อไปข้อที่3ก็คือเดินประมาณ 300-400 เมตรทางราบนะครับทางราบเช่นประมาณสัก1ป้ายรถเมล์เนี่ยแหละครับ
อืม ค่ะ
นะเดินโดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์ไม่ต้องมีไม้เท้าไม้ค้ำอะไรหรือไม่ต้องหยุดพักระหว่างทาง
อืม ค่ะ
ทำได้หรือเปล่านะครับ
เออ
ถ้าทำไม่ได้ก็เสี่ยง3ข้อแล้ว
ค่ะ
นะครับข้อที่4โรคประจำตัวที่มีนะครับเบาหวานความดันหัวใจโรคปอดโรคไขมันหรืออะไรต่างๆที่เป็นโรคของโรคเรื้อรังต่างๆถ้ามีเกิน5โรค
อะไรบ้างคะ อืม
ให้ถือว่ามีความเสี่ยงต่อเปราะบางเป็นข้อที่4ครับข้อสุดท้ายคือน้ำหนักตัวครับ
ค่ะ
จะดูว่าน้ำหนักตัวเนี่ยในปีที่แล้วกับปีนี้ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักนะครับ
อืม ค่ะ
ปีที่แล้วจนปีนี้เนี่ยน้ำหนักลดลงไปเกิน 5% ไหมประมาณ 3-5 กิโลในน้ำหนักของคนไทยทั่วๆไปนะครับ
อืม
ถ้ามันอยู่ดีๆน้ำหนักลดไปโอ้ในปีนี้ลดไปประมาณ5โลแล้ว
ค่ะ
นะเทียบกับปีที่แล้วทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจลด
อืม
อันนี้เข้าเกณฑ์เสี่ยงเปราะบางข้อที่5เพราะฉะนั้นที่พูดมา5ข้อนะครับที่อยู่หน้าจอเนี่ยถ้ามีอย่างน้อย3ข้อ
ค่ะ
ถือว่ามีภาวะเปราะบางแล้ว
ที่ไล่ไปเมื่อสักครู่นี้5ข้อเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดในช่วงวัยไหน
วัยสูงอายุครับ
สูงอายุ
เพราะว่าส่วนใหญ่โรคประจำตัว5โรคเนี่ยส่วนใหญ่ผู้สูงอายุแล้วผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็คือเริ่มกินได้น้อยลงกล้ามเนื้อเริ่มจะ
ค่ะ อืม
เล็กลงนะครับเราก็จะใช้เกณฑ์5ข้อนี้ในการประเมิน
ค่ะ ค่ะ
จะได้ดูว่าอ๋อเนี่ยเข้าสู่ภาวะเปราะบางหรือยังถ้ารู้ว่าคนนี้เข้าสู่ภาวะเปราะบางจะต้องรีบให้การดูแลอย่างเร่งด่วนครับเพราะว่าถ้ายิ่งช้าเนี่ยทิ้งไว้ปีหน้าอาจจะกลายเป็นติดเตียงไปแล้วนะครับซึ่งอันนี้เราไม่อยากให้เกิดภาพนั้นเราอยากให้ผู้สูงอายุยังคงสมรรถภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับสามารถที่ดูแลตัวเองได้ครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะพอเรารู้สาเหตุรู้เกณฑ์5ข้อแล้วนะคุณหมอวิธีการป้องกันนะคุณหมอในระยะนี้คือป้องกันได้ไหมหรือว่าต้องใช้คำว่าชะลอดีคะคุณหมอ
ต้องใช้คำว่าชะลอดีกว่าครับเพราะว่าอายุที่มากขึ้นมันก็สมรรถภาพร่างกายก็ถดถอยไปด้วยนะครับแต่ยังไงก็ตามสิ่งที่เราต้องเสริมก็คือการกิน
ชะลอใช่ไหมคะ อืม รับประทานอาหาร
นะครับการรับประทานอาหารในผู้สูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่ ผู้สูงอายุทานอะไรบ้างครับ
ค่ะถ้าเป็นภาคอีสานก็ส่วนใหญ่ก็เน้นเมนูเค็มๆเมนูที่เป็นรสชาติอย่างเช่นข้าวเหนียวน้ำพริกนะคะปลาร้าบองอะไรอย่างเงี้ย
น้ำพริกเหรอ น้ำพริกผัก ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะที่อาหารที่เคยทานมาแต่ก็จะไม่ได้มองว่าเป็นอาหารที่เสริมสุขภาพก็คิดว่าทานอะไรก็เรียบเรียบร้อยง่ายๆง่ายๆอิ่มใช่ค่ะ
ครับ ให้อิ่มได้แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องพยายามเสริมให้กล้ามเนื้อแข็งแรง
อืม
เพื่อให้มีแรงให้เดินได้ให้ยังทรงตัวได้ดีไม่หกล้มต้องเสริมโปรตีน
ค่ะ โปรตีนสำคัญค่ะ
สำคัญมากเลยครับเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุอย่าเพิ่งกังวลนะว่าโอ้เดี๋ยวกินโปรตีนแล้วเดี๋ยวไตจะแย่คือคนที่เป็นโรคไตที่เป็นเยอะๆเท่านั้นคุณหมอจะเป็นคนกำหนดเองว่าให้กินโปรตีนน้อยลงหน่อยนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนไหนโรคไตไม่ได้เป็นนะครับแล้วคุณหมอไม่ได้เคยบอกให้จำกัดโปรตีนเนี่ยควรจะกินโปรตีนเสริมในผู้สูงอายุประมาณ
อืม ค่ะ อืม
50-70 กรัมนะครับเช่นยกตัวอย่างแล้วกันไข่ไก่
อืม ค่ะ ไข่ไก่
นะครับ
ทานไข่
นมถ้าทานได้นะครับ
อืม
แล้วก็พวกเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถเสริมได้ทุกวันเลยนะครับไม่ต้องกลัวเพราะบางคนกลัวเดี๋ยวคอเลสเตอรอลจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราต้องกลัวว่ากล้ามเนื้อเราจะไม่มีมากกว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืมไปเสริมตรงนี้
นะไม่ใช่ครับ
คุณผู้ชมที่ฟังแล้วสังคมไทยเราตอนนี้เป็นสังคมผู้สูงอายุนะคะอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะคะคุณหมอสุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากย้ำเรื่องนี้บางคนบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าปีต่อๆไปฉันก็จะเป็นผู้สูงอายุแล้วเตรียมรับมืออย่างไรช่วงท้ายนี้ค่ะคุณหมอ
ครับ อือฮึ ครับก็ ถ้าจะพูดถึงว่าเตรียมรับมือนะครับก็คือเราจะต้องทำตัวเราให้แข็งแรงที่สุดครับ
ค่ะ
ใครมีโรคอยู่นะครับก็พยายามที่จะดูแลโรคประจำตัวให้ดีนะครับกินยาไปหาคุณหมอตามนัดนะครับ ถ้าคนไหนยังไม่มีโรคนี่ถือว่าโชคดีมากนะครับก็
ค่ะ
ยึดหลัก3อนะ
3อ
อาหารออกกำลังกายและทำอารมณ์ให้แจ่มใสนะครับ
อืม
หลีกเลี่ยงเหล้าบุหรี่
ค่ะ
นะครับหลีกเลี่ยงสารเสพติดนะครับถ้าเข้าวัด ถ้าสมมุติ
ความ
อะไรนะสนทนาธรรมได้สวดมนต์ได้นะครับหรือศาสนาที่ท่านนับถือได้หมดเลยนะครับเพื่อทางด้านจิตใจ
ความเครียดเหรอคะคุณหมออา ค่ะ
นะครับแล้วก็พยายาม ดูแลสภาพแวดล้อมให้ดีนะครับ ทำให้ตัวเองแข็งแรงให้นานที่สุดนะครับเข้าสังคมบ้างอันนี้สำคัญนะครับผู้สูงอายุอย่าอยู่คนเดียวพยายามหาเพื่อนหาเข้าสังคมทำกิจกรรม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าสมมุติว่าเราเปราะบางไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวครับ
ค่ะ
นะเราก็สามารถฟื้นฟูตัวเองได้เหมือนกันนะครับ
อืม
รับประทานอาหารออกกำลังกายแล้วก็พยายามที่จะ ดูหาคนดูแลนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีคนดูแลอยู่ใกล้ตัวก็ยิ่งดีครับเราก็สามารถที่จะ
อืม
ฝ่าฟันในช่วงภาวะเปราะบางไปได้ครับ
ค่ะก็ฝากถึงครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุนะคะหรือว่าคุณผู้ชมเองที่เป็นผู้สูงอายุลองเช็คดูนะคะ5ข้อนี้5เกณฑ์นี้มีกี่ข้อที่เข้านะคะแล้วก็นำเคล็ดลับจากคุณหมอไปปรับใช้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด